นายเป็นเพื่อนหรือศัตรูนะฮะ มันก็ไม่สำคัญนะเพราะว่าฉันจะฆ่านายอยู่ดี
เอาละครับทุกคนสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องพี่พล AlmondBON นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Friday Night Funkin' กันอีกครั้งหนึ่งครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นคลิปสำหรับ demo ของ mod vs Flippy อีกแบบหนึ่งนะฮะพี่เคยเล่น Flippy แบบหนึ่งไปแล้วใช่ไหมเป็นแบบ Full Week ใช่ไหมฮะอันนั้นเป็นคนละอันกับอันนี้นะครับอันนี้เป็นอีกอันนะฮะที่เขาเรียกว่าเป็นเวอร์ชัน Flip Out นะครับเฮ้ยน่าสนใจมากเลยนะทุกคนดูดิแม้แต่ตัว Flippy ก็เท่สุดๆเลยนะแล้วก็ดูตรงโลโก้นะฮะเห็น Boyfriend กับ Flippy อยู่ด้วยกันปะเหมือนแบบเป็นสงครามลูกศรเลยนะเฮ้ยอย่างเจ๋งเอาเป็นว่าพี่ชอบการออกแบบการดีไซน์ของ mod นี้มากๆเลยนะฮะแล้วพี่มองว่ามันน่าสนใจมากๆเลยนะแล้วก็ mod นี้เป็นหนึ่งใน mod ที่คนทั่วโลกรอคอยแล้วก็ให้ความสนใจกันเยอะมากๆในตอนนี้นะครับพี่ก็เลยหยิบมาเล่นให้ทุกคนดู demo กันนะครับเอาล่ะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยนะฮะเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะครับแล้วก็สำหรับคนที่มาใหม่อย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับทุกคนดูหน้านี้สิครับเฮ้ยอย่างเจ๋งเลยนะแม้แต่หน้านี้เขาวาดตัวการ์ตูนได้สวยมากๆเลยนะพี่มองว่าคนที่เขาทำ mod เนี้ยเขามีงาน art งานแอนิเมชันงานศิลปะที่สุดยอดนะค่อนข้างเป็นแบบ professional เลย เอ้ยนี่ไงเห็นไหมภาพอย่างสวย boyfriend ขึ้นไปอยู่บนลำโพง girlfriend ได้ไงวะ
พวกมันทั้งหมด <laughs> นายเป็นเพื่อนหรือศัตรูนะฮะ มันก็ไม่สำคัญนะเพราะว่าฉันจะฆ่านายอยู่ดี
<laughs> น่ากลัวใช่ไหม
<laughs>
มาแล้วนะเอ้ยอย่างเท่ไอคอนสวยดีนะ เอ้ยเสียงเพลงเจ๋ง เอ้ยมีควงมีดด้วยทุกคน เฮ้ยเอาอ่ะเฮ้ยชอบ เอ้ยก็สนุกดี เฮ้ยเขาทำดีนะ พี่ว่าแอนิเมชันเขาเจ๋งดีมีลูกศรลายพรางด้วยลูกศรแบบเนียนๆเนี่ยเหมือนแบบพรางตัวอยู่ เอ้ยเข้าใจทำ concept ดีนะ concept ดี เพลงก็ใช้ได้นะฮะ พี่ว่าเขาทำเพลงได้ดีด้วยแหละ เอ้ย mod นี้เจ๋งเจ๋ง ทำดีมากเลยว่าแต่ girlfriend ไปไหนวะ <laughs> มีโน้ตอยู่บนโต๊ะด้วยนะไม่รู้โน้ตอะไรแถมมีไมค์อยู่ด้วยอันนึง Flippy ไม่ใช้ไมค์นะใช้วิทยุสื่อสารเนอะ เอ้ยเพิ่งเห็นว่าแสงตรงวิทยุสื่อสารเปลี่ยนไปตามลูกศรด้วย เอ้ยเข้าใจทำเข้าใจทำ ถ้าใครอยากฟังเพลงเปล่าๆเดี๋ยวพี่ใส่ไว้ที่ท้ายคลิปนะครับมีแต่เสียงเพลงไม่มีเสียงพี่พูดนะ อันนี้มันดีใช้ได้ใช้ได้ เอ้ย เอ้ยอะไรอ่ะ ระเบิดเต็มเลย ไม่รู้คืออะไรนะเดี๋ยวพี่เล่นอีกรอบนึงแล้วเดี๋ยวให้ดูดีกว่าว่าตอนกดระเบิดเป็นยังไงนะครับ กดระเบิดตาย <laughs> เมื่อกี้ห้ามกดนะฮะกดปุ๊บโดนระเบิดตาย เอาละครับ นี่พี่ก็หาเพลงลับจนเจอแล้วนะฮะหาไม่เจอสักทีนะตอนแรกตอนนี้รู้แล้วว่าเข้ายังไง
3, 2, 1.
กว่าจะเจอเพลงลับใช้เวลาหานานมากเลยทุกคนนี่ก็เป็นเพลงลับของ mod Flippy Demo นะครับที่พี่ในที่สุดก็หาเจอนะมาเดี๋ยวเราไปฟังกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไง Let's go มาละ
Two trucks having sex. Two trucks having sex.
อย่างเจ๋ง
My muscles
<laughs> เพลงมันแอบ18บวกป่ะเนี่ย
involuntarily flex. Two trucks having sex.
เฮ้ยเจ๋ง
Two trucks having sex. My muscles involuntarily flex. Two pickup trucks
เอาว่ะ
making love.
มาแล้ว
American made,
เอ้ยมันต้องอย่างนี้ดิ
built for tough, too beautiful.
เอาว่ะ เฮ้ยชอบ
Murder machines, American angels in the sky. Grown man. Two trucks having sex. Oh, yes. Two trucks having sex. Oh, yes. My muscles
Two truck
involuntarily flex. Two trucks having sex. Oh, yes. Two trucks having sex. Oh, yes. My muscles involuntarily flex. Right by my side,
<laughs> เพลงลับอย่างกวน
there's ZZ Top and Robert Z'Dar, the Maniac Cop, 1, 2, and 3.
ใครรู้บ้างว่า original ของเพลงนี้อยู่ที่ไหน
This barbecue could bring you to your knees. And so
อันนี้เพลงลับนะครับ
these two trucks.
Two Trucks รถกระบะรถบรรทุก2คัน <laughs> รถกระบะอะไรวะ <laughs> เข้าใจทำดิ ปล่อย demo มาก็มีเพลงลับมาให้เล่นด้วยนะ
Two trucks holding hands. Two trucks holding hands. The passion is more than I can withstand. Two trucks holding hands. Two trucks holding hands. The passion, the passion. My big fat heart expands. Two pickup trucks,
มา
one cylinder block.
yeah
Crush my body like a rock, so beautiful. No stars tonight, just fireworks and eagles in the sky.
The founding fathers cry. Two chucks having sex. Two chucks having sex.
โอ้เย่
My muscles, my muscles involuntarily flex. Two chucks having sex. Two chucks having sex.
สลับกันร้องว่ะ
My muscles, my muscles involuntarily flex. Yeah.
เข้ากับหน้า Flippy มากเลย เอาว่ะ เวอร์ชันนี้ทำดีมากเลยนะพี่ชอบมากเลย ล้อเล่นตัวเต็มเลย ท่าทางจะเจ๋งดี เอาอ่ะเย้
Two chucks having sex. Two chucks having sex.
โอ้เย่
My muscles, my muscles involuntarily flex. Two chucks having sex.
เอ อ
Two chucks having sex. My muscles, my muscles involuntarily.
เออ <laughs> เออเข้าใจทำ มันดี เป็นเพลงลับของ mod Flippy เวอร์ชัน demo นี่นะครับเขาใส่เพลงลับมาด้วยนะ วิธีการเข้าก็ไม่อยาก spoil มากนะฮะไปอยู่ตรง free play นะ แล้วก็ลองกดคีย์บอร์ดสักปุ่มนะฮะมันก็จะเข้าได้ <laughs> หาปุ่มเข้าตั้งนาน เอาอะ ไม่รู้ออกตัวเต็มเมื่อไหร่นะแต่รอเล่นเลยน่าสนใจมาก มีแต่คนชมเยอะมากเนี่ยฮะว่า mod นี้เขาทำดีกว่า mod ก่อนมากเลยนะ ก็เลยใช้เวลานานกว่านะฮะ อันนี้ก็จบตัว demo เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับพี่มองว่าเขาทำได้ดีมากๆเลยนะเขาบอกว่าเตรียมพร้อมที่จะเจอกับ Full Release จะมีทั้ง Custom Note นะเป็นการเปลี่ยนแปลงโน้ตแบบใหม่นะฮะแล้วก็มีเพลงเพิ่มนะครับรวมทั้ง character แล้วก็ background แบบใหม่นะฮะแล้วก็มีความลับอีกมากมายให้รอติดตามกันอยู่นะครับก็เลยเป็นอะไรที่หลายๆคนรอคอยกันอยู่นะฮะเอ้ยสุดยอดมากๆเลยนะพี่ว่าน่าสนใจมากๆเลยแหละขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะก็ถ้าเกิดใครยังไม่เคยดู Flippy อีกแบบนึงเดี๋ยวพี่จะใส่ลิงก์ไว้ที่ขวาบนของหน้าจอตอนนี้นะครับก็กดไปดู Flippy แบบแรกได้เลยนะฮะที่พี่เคยเล่นไปแล้วนะแล้วก็อันนี้จะเป็น Flippy อีกแบบนึงนะครับรอติดตามชมตัวเต็มเลยนะฮะพี่รอเล่นเลยนะดูมันน่าสนใจมากๆเลยแหละออกมาวันแรกปุ๊บพี่จะรีบเล่นให้ดูเลยถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่น่าสนใจแบบอัปเดตทันท่วงทีนะฮะอย่าลืมกด sub กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเอาล่ะทุกคนอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กับพี่ด้วยนะแล้วสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวพี่พลขอลาไปก่อนนะครับขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับสำหรับการรับชมคลิปพี่พล AlmondBON นะฮะเดี๋ยวเจอที่คลิปหน้าครับผมดูแลสุขภาพด้วยนะบ๊ายบายครับ